รูปเลยปกติกรรมชรูปเนี่ยไม่เกี่ยวกับจิตในชาตินี้เลย
อ๋อ
นะตรงแม้ตรงนี้ก็ตามปฐมภวังค์เนี่ยไม่เกี่ยวกับจิตในชาตินี้เลย
อ๋อ
ปกติกรรมชรูปไม่เกี่ยวกับจิตในชาตินี้นะ
ไม่เกี่ยวกับจิตชาตินี้แล้วก็มาอย่างไงอาจารย์
จากชาติก่อน
มันเป็นผลของนานักกรรมมันซัดมา
กรรม
อ๋อ
นี่ก็เกิดตามระเบียบไปเรื่อย
อ๋ออ๋อ
โอ
เป็นผ้ล
ๆไม่เกี่ยวกับจิตในชาตินี้
เป็นปย เป็นปย
ไม่เกี่ยวกับจิตในชาตินี้
อ๋อ
เนี่ย
อาจารย์แล้วดวงแรกเกี่ยวไหมไอ้ตรงนี้
ดวงแรกเกี่ยวเพราะว่าต้องอาศัยหทัยวัตถุ
อ๋อ
ปฏิสนธิต้องอาศัยหัวใจเกิดเกี่ยวแค่ตรงนี้แค่เดียวนิดเดียวเอง
อ๋อ
จริงๆมันเป็นผลของนานักนิกากรรมอ่ะ
อ๋อ
นานักอ่ะมันก็ซัดมานานักกรรม
จากอดีต
มันซัดมาให้เกิดนะ
อ๋อซัดมาให้
ซัดมาให้เกิดทั้งนามทั้งรูปอ่ะ
อ๋อ
ทั้งตรง
แต่ทีนี้ทั้งหมดนี้เราคิดถึงนานักกรรมก่อนซัดมาให้เกิดนะทั้งนามทั้งรูปเลย แล้วก็ไม่เกี่ยวกับ เพราะว่าจิตกรรมชุดไม่เกี่ยวกับจิตในชาติมีแค่ตรงนี้เอง
ที่
ขีดเดียวเองที่เกี่ยวเพราะว่ายังไงก็ตามจิตต้องอาศัยหัวใจเกิดอ่ะเกี่ยวแค่ตรงนี้เองเป็นศาสตร์ชาตะนะ
ที่มันเป็น ที่มันเป็นชวนะดวงที่2ถึงดวงที่6ใช่ไหมคะ
ไม่จำเป็น
อ๋อไม่จำเป็น
เป็นชวนะดวงที่7ก็ได้ เพราะว่าดวงที่7ก็เกิดชาติที่2นะในปัจจัยก็ดวงที่7ก็ได้
อ๋อ อ๋อ
แล้วดวงที่1ไม่ได้เท่านั้นเองเพราะดวงที่1ต้องส่งในชาติเดียวกันใช่ไหม
ปัจจุบัน
ที่ถธรรมเวทนียกรรม
อ๋อ
ทีนี้สหชาตะไม่ใช่มีแค่ตรงนี้นะในนี้ก็มีสหชาตะในจิตทุกดวงมีสหชาตะหมดเลย
ฮะ
เพราะว่าหนึ่ง มีแล้วก็เจตนากรรมเจตนาในนี้ก็เป็นสหชาตะใช่ไหม
ฮะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
สหชาตกรรมะใช่ไหม
ได้ได้
อ๋อเรื่องจากธรรมะ
แล้วนามขันธ์สี่ในนี้1ช่วย3 3ช่วย2 3ช่วย1 2 ช่วย2มันก็สหชาตะนะ
ราชตะ
ใหญ่สี่เลยอย่างเงี้ย
แล้วถ้าอาจารย์จะชี้ตรงปฏิสนธิอาจารย์จะชี้ตรงภวังค์ก็เหมือนกันเลย
ทุกดวงได้หมดเลยทุกดวงมีสหชาตะชาติได้หมดเลย
เหมือนกันหมดเลย
ไม่จำเป็นเฉพาะแค่กับไทยเท่านั้นนะนามในนามกับนามในนี้ก็เป็นสหชาตะไปแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
ใช่ไหมแล้วก็ดูไปมี เหตุไหมก็ไล่ไปเลยในเนี้ยปฏิสนธิมีอารมณ์โทสะไหมอ่ะ
ยังมียังไม่มี
แล้วแต่ไงถ้าเป็นมนุษย์เนี่ย
มีแล้ว
ต้องมีละ ที่ไม่พิการนะเนาะไม่ใช่เหตุกะปฏิสนธิเป็นทวิเหตุติเหตุก็ต้องมีอโลภะโทสะถ้าติเหตุก็มีอโมหะอยู่นี่ก็เป็นเหตุปัจจัยอ่ะหนึ่งนี่มีนะ
อืม
ทำไม
อืม
สาชาตาธิปติไม่ส่งผลปฏิสนธิการไม่มีในปฏิสนธิการอยู่แล้วสาชาตาธิปติต้องเป็นชวนะไม่ใช่วิบากจิตนอกยกเว้นผลและจิตเท่านั้นที่เป็นมีได้
อาจารย์แล้ว
เนี่ยเราไล่ไปเรื่อยๆที่กหายชามาได้ไล่ไปเรื่อยๆเลยก็จะเห็นนะว่ามีศาสตร์ชาติอย่างนี้ได้
อาจารย์แล้วก็พอหัวใจที่ดวงที่หนึ่งที่เป็นปฏิสนธิกรรมชรูปปุ๊บเนี่ยแล้วพอต่อไปทุกๆอนุขณะก็มีหัวใจเกิดขึ้นเสมอเลย
ใช่ ใช่ ก็เป็นการมัชรูปเกิดทุกๆอนุขณะจิต
ซึ่งรูปที่เกิดตรงนั้นก็มีกรรมชรูปก็ครบทั้ง18
เอามาแล้วแต่สิแล้วแต่กำเนิดสิ บางกำเนิดก็ยังไม่มีจักขุประสาทอย่างเงี้ยไม่มี ใช่ไหมโสตประสาทมีต้องไปโน่นสัปดาห์ไหนนู่นแหละใช่ไหมแล้วแต่กำเนิดถ้าโอปปาติกะก็ได้เลยครบเลย
แล้วตอนวัตถุปุเรชาตะเนี่ยจะเป็นหัวใจก็หัวใจดวงไหนก็ได้ได้หมดทุกดวงไหมตั้งแต่ดวง
โดยอาจารย์ไปหลังได้หมดต้องเกิดก่อนนะเกิดกำลังตั้งอยู่นะ
ฮะอ๋อ เกิด ฮะ
แต่โบราณอาจารย์ใช้แค่ดวงเดียวรูปเดียวใช่
ดวงก่อนหน้าดวงก่อนหน้า โอ้เฮ้ยแบบว่าเราจะบอกว่าโยมสงสัยข้าพเจ้าสงสัยว่าเอ้ยหัวใจ เข้าใจแล้วแสดงว่าสหชาตะเนี่ย
มีในจิตทุกดวงไม่ว่าตั้งแต่ไปสนธิไปถึงจุติจิตก็มีสหชาตชาติสหชาตปัจจัยมีหมดเลย
อ๋อ
แค่นามขันธ์สี่ <laughs> อยู่ในดวงเดียวกันก็ได้สหชาตใหญ่สี่ก็ไปแล้วใช่ไหมอย่างที่บอก
อาจารย์แล้วถ้าสมมติว่าข้อ3ของสหชาตะเนี่ยมันเฉพาะตรงนี้ไหม
พูดเฉพาะตรงคู่นี้
เฉพาะตรงนี้เท่านั้นเองข้อ 3นะ
ใช่เฉพาะหัตถ์ไทยตรงนี้ใช่เฉพาะข้อสามเอามาพูดถึง
โอกันติค
ข้อ 3
ลูก
เน
โอกติคเนเฉพาะตรงนี้
การครับถ้าปัจฉานี้จิตมาเกิดตรงภวังค์ตรงอุปาทานเป็นไง
เอาใหม่นะทำไมนะ
ถ้าเป็นปัจฉาชาตะ
ปัจฉาชาตปัจจัยทำไมครับ
จิตจาก
เริ่มตั้งแต่ปฐมภวังค์
ภวังค์ แล้วกลับไปช่วยลูกที่เกิดก่อน
ใช่เพราะว่า
อ๋อแสดงว่าลูกเกิดก่อนจิตทีหลังมาครับเป็นปัจฉาแต่ได้
ใช่ นามเกิดทีหลังช่วยรูปที่เกิดก่อน
อ๋อ
เราเอาปัจจัยไปพูดก่อนนะ
อ๋อ
นามเกิดทีหลังช่วยรูปที่เกิดก่อนเพราะฉะนั้นปัจฉาต้องเว้นปฏิสนธิจิตเพราะเป็นนามแต่เกิดทีหลังอะไรอ่ะไม่มีรูปที่เกิดก่อนเขาให้ช่วยดิ
อ๋อ อ๋อ
ไม่มีรูปเกิดก่อนปฏิสนธิจิตให้ปฏิสนธิจิตมาช่วยเพราะฉะนั้นปฏิสนธิจิตจึงไม่เป็นปัจฉาชาตปัจจัยเพราะไม่มีรูปที่เกิดก่อนมาให้ช่วย
ครับ
มันจิตที่เป็นปัจฉาชาตปัจจัยเริ่มดวงแรกคือปฐมภวังค์
ใช่
เพราะมีรูปที่เกิดก่อนเขามาให้ช่วยใช่ไหมเกิดพร้อมกับขณะ
ใช่
เปิดขณะ
ปฏิสนธิขณะทั้งสามขณะได้เลยอ่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม
อาจารย์คะที่อาจารย์บอกว่า แสดงว่าในจิตอันนี้ใช่ในรูป7หมวดอะ
ครับ
ปฏิสนธิกัมมัชรูปเนี่ยจะหมายถึงเฉพาะตรงนี้เท่านั้นตรง
ตรงนี้ที่เดียวเองใช่
ปฏิสนธิจิตเท่านั้น
อุปาทานของปฏิอุปาทานของปฏิสนธิจิตเท่านั้นนะรูปที่เกิดขณะนี้เรียกว่าปฏิสนธิกรรมชรูปตั้งแต่ขีติขณะของปฏิสนธิจิตเป็นต้นไปเรียกว่าปวัตติกรรมชรูป
ภวติกัมมัชรู
ไปสุดท้ายที่17 ดวงก่อนจุติจิตนั่นแหละ
ก่อน
ดวงก่อน
กรรมชรูปเกิดครั้งสุดท้ายที่อุปาทานของจิตดวงที่17ที่นับถอยหลังจากจุติจิตขึ้นไปในมรณะสันตกาล
แล้วอันนี้ก็บอกว่าไม่เกี่ยวกับจิตในชาติอาจารย์บอกว่าไม่เกี่ยวกับ
ปวัตติกรรมชรูปไม่เกี่ยวกับจิตในชาตินี้เลย
จิตในชาตินี้
ใช่จิตในชาตินี้จะมีไม่มีหรือไม่สนใจบางคนเข้านิโรธสมาบัติไม่มีจิตเลยปวัตติกรรมชรูปก็เกิดของเขาอยู่
ไม่เกี่ยวกับจิต
อ๋อก็เกิดปกติ
ก็เกิดต่อเนื่องไปไม่
ไม่เกี่ยวกับจิตเปิด
เกี่ยวกับจิตในชาตินี้เลย
เกี่ยวเฉพาะวิถีถูกไหมอาจารย์มันวิถีมันมี
วิถีก็จริงๆวิถีก็ไม่เกี่ยว
เอาเหรอก็มันภวังค์
ไอ้วิถีนั่นน่ะจริงๆแล้ววิถีนั่นน่ะเอาเวลาเอาจิตที่เขียนวิถีจิตเนี่ยมาเป็นเวลาที่ขณะไหนที่รูปไหนเกิดรูปไหนเกิดในขณะไหนเท่านั้นเองวิถีจิตที่เขียนนะรูปวิถีเนี่ยจริงๆรูปก็ไม่มีวิถีเพราะว่ารูปเกิดเป็นกลุ่มเป็นก้อน มันเรียกวิถีไม่ได้เพราะว่ารูปที่หนึ่งยังไม่ดับเลยกลุ่มที่สองก็เกิดแล้วอ่ะ แต่ไม่เหมือนจิตจิตนี่เกิดทีละดวงดวงที่หนึ่งถ้ายังไม่ดับดวงที่สองก็ไม่เกิด
อืม
ถ้าดวงที่หนึ่งเกิดแล้วตั้งอยู่แล้วก็ดับไปดวงที่สองที่จะเกิดอย่างเนี้ยทีละหนึ่งดวงทีละหนึ่งดวงเกิดดับไปเพราะฉะนั้นก็เอามาวาดเป็นต่อติดต่อกันเรื่อยๆอย่างนี้เรียกว่าเป็นวิถีได้เหมือนกับการทางเดินของจิตอย่างเนี้ยเป็นวิถีได้แต่รูปเป็นวิถีไม่ได้
ครับ
เพราะมันเป็นเกิดเป็นกลุ่มเป็นก้อน
ครับ
รูปกราบแรกยังไม่ดับเลยกราบที่สองก็เกิดแล้วอย่างเงี้ยซ้อนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นวิถีไม่ได้แต่เราก็ยังต้องเรียนว่าไอ้รูปชนิดนี้เกิดเมื่อเวลาไหนเกิดเวลาไหนก็เลยเอาจิตมาใช้เป็นเวลาเอาวิถีจิตมาใช้เป็นเวลาว่าอ๋อรูปนะเกิดที่เวลาตรงนั้นอุปาขณะของจิตดวงนี้ตรงนี้นะเอาเป็นเวลานั่นเองก็เลยเอามีความมีวิถีจิตมาตั้งเป็นเวลาก็เลยเรียกว่ารูปวิถีจริงๆรูปมันไม่มีวิถี
อาจารย์คะแล้วตัวหทัยวัตถุเนี่ยเขาเกิดตรงไหนก็แล้วแต่นับไป17 51ขณะเขาก็ดับนะ
ใช่
ดับทุกอันเลยนะ
ใช่
แล้วถ้าเกิดนี่แสดงว่าหทัยวัตถุที่เกิดตรงปฏิสนธิกาลเนี่ยพอถึง17ขณะไอ้พันภวันเลยที่นั่นปุ๊บก็ดับ
ก็ดับ
ก็จบไปเลยนะ
ใช่
แล้วหทัยวัตถุตรงนี้กับตรงอื่นๆนะมันมีความต่างไหม
ไม่มีความต่างอายุเท่ากัน
มีความต่างไหม
ก็ 51 อนุขณะ
17 ขณะเท่ากันถูกไหม
51อนุขณะจิตเหมือนกันใช่
ถัดไปถัดไปเรื่อยๆนับไป
ดับ แต่ความสำคัญพิเศษของคุณที่อยู่ตรงนี้กับหทัยวัตถุที่เกิดต่อจากนี้ไปก็เหมือนกัน
ก็เหมือนกันก็เป็นมาจากเป็นผลมาจากนานักคณิกกรรมมาปัจจัยเหมือนกัน
เหมือนกัน รวมถึง
แต่ถ้าหากว่า ไม่เหมือนกันก็ตรงที่ว่าอาจจะ ป่วยไข้ ร่างกายไม่สมบูรณ์อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำให้หทัยวัตถุที่เกิดอาจจะอ่อนแรงหรืออะไร หรือว่าใกล้ตายแล้ว
ก็
ก็หทัยวัตถุก็ไม่มีกำลังอย่างเงี้ย หรืออาจจะมีโรคเบียดเบียน
ถูกปี
หทัยวัตถุที่เกิดก็ มีความอ่อนหรือไม่อะไรก็แล้วแต่ แต่อย่าลืมนะหทัยวัตถุไม่ใช่หัวใจทั้งลูกนะ ใช่เป็นลูกเล็กๆซึมซับอยู่ใน ไหนอยู่ในน้ำเลือดไม่ได้ซึมซับอ่ะอยู่ในน้ำเลือดที่อยู่ในหลุมของหัวใจอีกทีนึงอ่ะ
ก้อน
ถ้าหัวใจเราผ่ามามันจะหลุมอยู่ตรงกลางน่ะในนั้นน่ะหลุมนั้นน่ะเป็นที่อยู่ของเลือด แล้วในเลือดนั้นน่ะมีหทัยวัตถุอยู่ เป็นไม่รู้หลายกี่ล้านล้านล้านรูปเลยมองไม่เห็นใช่ใช่ กี่แสนล้านกี่ล้านล้านรูปเลยไม่ใช่
มันเกิดมาตอนไหนอะ
ก็มองไม่เห็นเนี่ยใช่
และจิต
เป็นล้านล้านนี่อาจารย์มันแค่
มันเหมือนโมเลกุลเลยใช่ไหม
17ขณะ 51 อนุขณะเอง
มันเหมือนแบบโมเลกุลเล็กๆ
อะตอมอะตอม
เหมือนกับมันเป็นรูปเล็กๆมากจนมองไม่เห็น
อิเล็กตรอนนิวตรอน
และจิตเจตสิกก็อยู่ตรงนั้น
อาศัยตรงนั้นเกิด
อาศัยตรงนั้นอ๋อ
อาศัยรูปนั้นเกิดมันก็เลยอยู่ตรงอาศัยรูปนั้นเกิดแต่มันเป็นนามธรรมก็เลยไม่สามารถจะ วัดได้นะแต่นามธรรมอาศัยรูปนั้นเกิดอ่ะ แต่ไปบอกว่า อาศัยกี่รูปมันก็พูดไม่ได้เพราะมันไม่มีตัวความขนาดมาวัดกันใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นจึงต้องมีสองหลักของอาจารย์สองหลักนะ ถ้าว่า จิตเนี่ยมันเป็นรูปธรรมมีขนาดใหญ่เท่าลูกส้มแต่ว่าหทัยวัตถุมีเท่าเม็ดงาใช่ไหมเท่าเม็ดงาทีนี้โอ้โหทั้งลูกส้มทับอยู่ในเม็ดงาเนี่ยมันก็ได้หลายเม็ดมาใช่ไหม
ก็อาศัยไม่ได้
ใช่
อย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้ามันเป็นรูปธรรมด้วยกันเนี่ยมีขนาดให้วัดนะแต่ทีนี้จิตเจตสิกมันไม่ใช่เท่า ลูกส้มเนี่ยมันเป็นนามธรรมอ่ะ
ครับ
แต่หทัยวัตถุมันเป็นเม็ดงาอย่างเงี้ยก็ไม่รู้นามธรรมจะไปทับอยู่เม็ดงากี่เม็ดงาก็ไม่ได้
อ๋อไม่รู้ อ๋อ
ก็เลยไม่สามารถบอกว่าอาศัยหทัยวัตถุกี่รูปอย่างเงี้ย
ใช่
ก็เป็นหลักของโบราณอาจารย์ก็อาศัยรูปเดียวหลักของอาจารย์ไปหลังก็เอา49รูปเลยตั้งแต่นี้
ครับ
49รูปเลย
ยาวเลย คุมหมด อาจารย์ครับขอเรียนถามถ้าน้องหญิงชื่อราตรีอ่ะ